Let's go.
อ่านเลยนะ
แล้วแต่แล้ว
แม่งยังมีบอกด้วยว่ายืน AFK หรือเปล่า
<laughs>
มอนเนี่ย โอ้โห ด่านนี้ เก็บกล่องเร็วให้เร็วที่สุดเลยนะ
spawner มันทำให้แหลกชิบหาย spawner แหลก
เก็บกล่องให้เร็วที่สุดเลยนะ
แบบอะไรวะ อ๋อ
เพราะไอ้นี่มันใกล้ไง
เอาดาบเพชรไป
แตง
ไม่กล้าต่อไปวะ
ปิดไมค์ก่อนไปปิดไมค์ก่อนคลัช เฮ้ยระวังระวังมันเห็นมันเห็น โอ๊ย
โอ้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 ตกเป้าตกเป้าอู้เนี่ยจะตาย อู้โอ้โหเหลือสองหัวใจ
ระวังด้วย
จิ๊บกระหายแล้ว
เว้นยินเสียงใครพูดอ่ะ
สัตว์ใครพูด เอ้ยปรับพิษ
เฮ้ยไปคิวตรงนู้นไปคิวตรงนู้น
โอ้โหเลือด ฮะ ตัวไหน
ลาก่อยวิ่งมาเลยวิ่งมาวิ่งมาด่วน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 เฮ้ยเร็วเร็ว
ไม่รอกันเลย
ลองทำ อู้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงล่างกันเลยลงล่างกันเลย อันตรายอะไรเงี้ยอ้าจับปั๊บ
เกือบแล้วมั้ยล่ะ
เพี้ย
อุ้ยเช็ดรับลูกกระสุนแทนเฉยเลย
นั่นไง
น้ำนี่เกะกะเดี๋ยวก่อนเก็บน้ำ
เฮ้ยมีคนมาบวกมันมีคนมาบวกมัน
ไง
ต่อสิครับ เอ้ยว่างแล้วบ้าชิบหายอู้เกือบดีไม่โดน damage เฮ้ยเอ้ยรอด้วยดิ เชี่ยไอ้
เดี๋ยวก่อนไม่มีธนูใครมีธนูมั่ง
มีแต่ลูก
เขาก็มีแต่ลูกว่ะ
โอ้โอ้กระตุก กระตุกจัง
โอ๊ยขึ้นได้ ต่อเอ้ยไปเลยเหรอไม่ต่อไปกลางเหรอ
ไม่ทันแล้วกูไล่ตามไอ้นี่ก่อน
โอเค
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าว
ชิบหายเน็ตแหลก
บอกแล้วให้ต่อไปกลางก่อนนะเจ๊
ไม่ใช่เน็ตแหลกเดี๋ยวเมื่อกี้กระโดดพลาด
ลบคลิปนี้แม่ง สิ่งเดียวที่ไว้อะไรมาใช้หูดับไฟ
ดับไฟ โชคดี
เฮ้ยเลือดเหลือสี่จีจี
อีกคนนึงอะ
ถ้าตีกูทีนึงกูตายอย่าพึ่ง
กูตาย
อย่าพึ่งอุ๊ยอุ๊ย โอ้โหอย่างน้อยคิวได้แค่5เอง
คิวได้เลย
เดี๋ยว
คิว S12 ไม่ได้คิวเลย
ลบคลิปก่อน ลบคลิปก่อน